วันนี้ผมมีรถ 7 ที่นั่ง PPV ราคา 729,000 บาท รถปี 2018 ไมล์ 110,000 กิโล ผ่อนสบายเพียง 11,000 บาท คันนี้ให้อะไรมาบ้าง ไฟหน้าจะเป็นโปรเจคเตอร์ มี LED Light Guiding แล้วก็มีไฟตัดหมอกมาให้แล้ว กระจังหน้าเป็นโครเมียมนะฮะ ตัวอักษร Isuzu มาดูห้องเครื่องกันครับ ห้องเครื่องเป็นอย่างไร เริ่มต้นเลยเราก็ดูที่ตัวน็อตฝากระโปรง แก้มข้างด้านซ้ายด้านขวาเดิมๆ ที่สำคัญ Isuzu จะมีเพจหมายถึงบัตรประชาชนของรถเลยครับ หมุดสั้นฮะก็เป็นของเดิมๆ ถ้าหมุดยาวเดินหนีเลยนะครับ ยางคันนี้เป็นยางใหม่ล้ออลอยของ Isuzu กระจกมองข้างโครเมียม มีไฟเลี้ยวในตัว คันนี้เป็นกุญแจ push start พวงมาลัย multifunction มี cruise control ให้เรียบร้อย หน้าจอ DVD เป็นเกียร์อัตโนมัติเบาะหนังสีเบจมาดูด้านห้องผู้โดยสารกว้างนะครับมีหน้าจอ DVD มาดูด้านหลังกัน เป็นรถ 7 ที่นั่ง 3 แถว สามารถพับเรียบเพื่อขนของได้สะดวกสบายนะครับส่วนน็อตฝาท้ายไม่มีขยับน็อตเดิมๆพวกนี้ รถทุกคันของเรานะครับ มีผู้ตรวจกู inspection 344 จุด ไม่ชนหนักไม่พลิกคว่ำไม่จมน้ำ มีคู่มือ service book service ให้ทุกคันนะฮะเข้าศูนย์อีซูซุได้ทั่วประเทศนะครับ หากใครสนใจรถคันนี้สามารถมาชมได้ที่บอยออโต้กรุ๊ปสาขามีนบุรีกันหลังการขาย 2 ปี 20,000 โล 247 รายการ บัตรช่วยเหลือฉุกเฉินให้ 3 ปี 24 ชั่วโมง ซื้อรถบอย ไม่ต้องวัดดวงครับ สวัสดีครับ